ใช้พลังคิด ใช้พลังคิด
แหม เห็นแบบบ้านแล้วอยากมีบ้านกับเขาบ้างจัง แต่เอ๊ะ ราคาที่เขียนบอกไว้เนี่ย มันเป็นราคากี่บาทกันนะ สวัสดีครับอาจารย์ คือว่าต้นคิดเห็นป้ายโฆษณาขายบ้านที่เขียนราคาไว้ 4.5 ล้านบาท ที่จริงแล้วมันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เรื่องแค่นี้เองค่ะ ราคาบ้านที่ติดไว้ 4.5 ล้านบาท นั้นหมายถึงราคาบ้าน 4,500,000 บาทไงคะ
แล้วทำไมเขาต้องเขียนแบบนี้ล่ะครับ
ก็เพื่อความสะดวกในการเขียน และประหยัดค่าใช้จ่ายในการโฆษณา ซึ่งคิดตามขนาดของป้ายโฆษณาค่ะ
ถ้าติดราคาบ้านไว้ 0.89 ล้านบาท แสดงว่าบ้านราคากี่บาทครับ ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี